สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับ วันนี้เราจะมา พา DIY นะครับ ตัวนี้ พอดี ได้ลำโพงตัวนี้มาครับ แต่เสียงเบสไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ จะ มันจะออกในแนวกลางแหลมนะครับเพราะเป็นลำโพงดอกน้อยนะครับ ตัวนี้
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
เดี๋ยวมาลองเปิดเสียงดูนะครับ ครับเสียงมันก็จะออกเสียงกลางกับเสียงแหลมนะครับ เบสไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็จะมาทำทำการ เราจะมาโมใส่ไอตัวคาบานะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาทำการแกะไอตัวลำโพงนะครับตัวนี้ มีผมได้แกะน็อตฝาหลังไว้แล้วนะครับ ก็ ภายในก็จะเป็นลำโพงตัว ไม่ใหญ่นะครับตัวนี้ สี่โอห์มนะครับห้าวัตต์นะครับตัวนี้ มีสองดอกนะครับ เป็นลำโพงหน้ากระดาษนะครับตัวนี้ อันนี้ข้างในเขาก็ มีประมาณนี้นะ เป็นไอซีพักขยายตัวเล็กนะฮะ อันนี้เป็นชุดจ่ายไฟ นะฮะ ตัวนี้ เป็นไฟเข้านะครับตัวนี้ใช้ ใช้แบตสองก้อนครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม C ตัวนี้เข้าไป เวลาบางทีเราเปิดเพลงดังๆนะครับไฟไม่พอนะครับเวลามีเสียงเบสมัน เหมือนจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็นสี่ชุดนี้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะคอม C ตรงนี้นะครับ ใส่ C ตรงนี้เข้าไปนะฮะ ตรง ภาคไฟตรงนี้นะครับ ก็จะใช้ C ตัวนี้ใหญ่ตัวใหญ่หน่อย ใส่เพิ่มไปในนี้นะฮะตัวนี้ จุดนี้นะฮะ ตรงนี้ไฟพอดี ไฟเข้าตรงนี้นะครับ ก็จะมาต่อเพิ่ม C ตรงนี้นะให้ให้เข้าไปนะ เดี๋ยวผมจะเพิ่ม C เข้าไปก่อนแล้วไอ้ตรงนี้จะเป็น ขั้วลบนะครับตรงนี้เป็นขั้วบวก ผมลองใส่เข้าไปดูนะ เดี๋ยวผมหาวิธีอยู่ เดี๋ยวผมจะบัดกีเข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ เห็น หลายท่านนะครับที่เขา ทำเพิ่ม คาปาเข้าไปนะครับ เวลา เปิดใช้งานนะครับ ไฟมันไม่พอนะครับก็ ตัวคาปานี่ก็จะตัวช่วยเก็บประจุไฟนะครับ ให้ กับวงจรนะครับ เวลาขับเสียงมีเสียงเบสดี ไฟมันก็ไม่ตกนะครับมันก็ ใช้งานได้ดีกว่านะครับ เวลาเราอัดเบสเอาเลย ดูขั้วให้ถูกนะครับ นี่ฮะก็ ประมาณนี้ นี่แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวมาลองเปิดลองดูนะครับ
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
เดี๋ยวจะลองเปิดเพลงดูนะครับ ถึง กลางแหลมนี้ก็ได้อยู่ครับแต่ว่าเสียงเบสนี้ได้เพิ่มขึ้นเลยครับเพราะ ฟังจากที่
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device connected successfully.
เสียงเบสก็เพิ่มขึ้นมา นิดหน่อยนะครับแต่ว่า ก็ยังได้เสียงเบสนะครับที่เราเพิ่มเข้าปาเข้าไปนะครับเพื่อให้มัน เวลา เราเปิดเบสนะครับ ไฟมันจะได้ไม่ตกนะครับมันก็ จะได้เบสตึบๆนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นลำโพงดอกเล็กนะครับก็ อันนี้ก็เป็นการทดลองนะครับ เพิ่มซีเข้าไปนะครับเห็นหลายๆท่านนะครับทำการโมแล้วเพิ่มซีเข้าไป เพื่อให้ไฟมันเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ได้ตัวให้ไฟอ่ะมัน พอในการเปิดเพลงดังๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ